สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน form กันนะครับ ซึ่งนะครับในตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะมี input อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ x กับ y นะครับ แล้วก็มี calculate อยู่ปุ่มหนึ่งนะครับ ผมจะลองพิมพ์ 33 คูณ 10 นะครับ ก็จะคำนวณผลคูณออกมาให้นะครับ 100 คูณ 89 นะครับ ก็จะได้ผลคูณนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการทำงานของ form นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเขียนโปรแกรมในลักษณะแบบนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะไปที่ Text Editor นะครับ แล้วผมก็จะ new file ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ แล้วก็ save นะครับ ไปที่ที่เดิมนะครับที่เราได้อธิบายไปในบทก่อนนะครับ ก็คือใน drive C XAMPP แล้วก็ htdocs นะครับ ผมก็จะเซฟชื่อว่า form 2 แล้วกันนะครับ form 2.php นะครับ เราก็จะมาลองทดลองนะครับ เขียนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ใส่แท็ก form ไปก่อนเลยนะครับ method เท่ากับ code นะครับ แล้วก็ปิดด้วยนะครับ เราสร้างฟอร์มแล้วก็สร้าง input มา 1 ตัวนะครับ ท้ายเป็น text นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันสักนิดนึงนะครับ ก็ตั้งชื่อว่า x นะครับ ครับและด้วยโค้ดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรันดูนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ localhost นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า form 2 นะครับ .php นะครับ ก็จะได้ input ขึ้นมา 1 ช่องนะครับ ซึ่งถ้าตามโปรแกรมที่เราจะเขียนก็จะต้องการ input อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะไปเพิ่มโดยการที่ copy นะครับ แล้วตั้งชื่อ เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็น y นะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้ก็จะมีความสำคัญนะครับ ให้เราตั้งชื่อ ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปใช้ในตอนเขียน PHP อีกทีหนึ่งนะครับ input นะครับ ผมจะสร้างขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือปุ่ม calculate นั่นเองนะครับ ท้ายเป็น submit นะครับ แล้วก็ value ก็คือ calculate นะครับ เราไปลองรันดูนะครับ ก็จะได้มาครบแล้วนะครับ ทั้งปุ่มนะครับ แล้วก็ input 2 input นะครับ ลองกดดูนะครับ ใส่ 10 ใส่ 22 ตอนนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เขียนไฟล์ PHP นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเขียนไฟล์ PHP กันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดด้วย แล้วก็ปิดนะครับ ผมก็จะ echo นะครับ echo อะไรครับ echo ค่าที่รับมาจาก input นะครับ ก็คือ โดยใช้คำสั่งคำว่า post นี้นะครับ ก็จะเป็นที่รับมาจาก x นะครับ ซึ่ง x ตัวนี้ก็คือชื่อที่เราตั้ง ถ้าเราไม่ตั้งเป็น x เราตั้งเป็น x 1 นะครับ หรือว่า value 1 นะครับ ก็ได้ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนตามเป็น value 1 นะครับ แล้วก็คูณนะครับ คูณ y เราก็ใช้คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ post นะครับ ผมจะพิมพ์นะครับ post post นะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็น y นะครับ ก็จะได้ value 1 คูณกับ y นะครับ เรามาลองรันดูนะครับ value 1 ก็คือ ลองใส่เป็น 77 นะครับ คูณ 55 พอคลิก calculate ปุ๊บ โปรแกรมก็จะคำนวณมาให้นะครับ 22 นะครับ 2,200 นะครับ ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการทำงานของ form นะครับ